อีกกระเทยเถ่าไอ้ก็เถ่าลงมา ไปโม่ว่าย่านวะคักบ่อา
อาไปอีกมัน
อาไปอีก ไปไปไปแม่พา
อ้าวสบายดีเด้อป้าลุงวัชผู้สู่คนเนาะ วันนี้ก็มาพบพ่ออยู่ สวน ผู้หอน ใช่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  วัดนะ มันนำหาไผนะ โอ้ วาดวาด เอาหลานหลานหลาน โอ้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 
จริง
บ่เข่ากะยาลูก บ่เข่ากะยาเข่าบ่ได้ ป้าไปขี่ตัวผู้ป้า ไอ้โม่เก่าน้องก็บ่ได้ ป้าเพื่อนให้เจ้าให้ไอ้โม่เอาน้องไปเล่นก็เอาน้องบ่ได้ ห่อนเด้ โอ้อ่างน้ำ เล่น ไปไปน้ำบ่ไปตะลูดน้ำบ่โห โอ้ เนี่ยไปพาพา พาลูกขี่นั่นได้จ้อยนะ พาลูกขี่นะ อันขาวๆนะ เออ เออพาน้องนั่งนะลูก อ่ะนั่งนั่งที่ถ่ายรูปให้นี่ นั่งไว้ถ่ายรูปให้ไว้ อ่านั่งกับแม่จอยนะ อ่ะยิ้มนั่งจองจับเจ๊ เออ โอเค ได้หลายแล้ว โอ้ นั่งอมต้นเต้นเต้นอยู่ เกิบลาน ว้าขากบ่ลูกขากบ่ ขากบ่วัด <laughs> ระวังขี่ตามหัวเอ้ยแล้วซะ <laughs> โอ้ ก่อนเด็กหน่อยเล่นพ่อแม่พี่น้องเลยคนเนาะ งามอยู่นะ ผักเดี๋ยวถ้าอาทิตย์มานี่มักแล้วนี่ แต่ว่าส่วนเพิ่นเพิ่นบ่มาเนาะ คนก็มาเล่นหลายหลาย อยู่คาสิโนเพิ่นว่า ยัง ใช้เอโมไปใส่ละ โอ้ไปถิ่มเกิบไว้นี่ละไปแหละ โมมาไม่เกิบเจ้านี่ โอ้ เนาะ จีนี่นี่โอ้ อันนี้มันต้องขึ้นไปเหยียบได้ตัวนี้นะ โฆษณา เจ้าบ่ได้ดอกนี่ไอทิดมากเลยได้นี่แบบนี้นี่ <laughs> จอยจอยขาฉีกได้จอย <laughs> อย่าได้จอย <laughs> ขาฉีกได้จอยขาฉีกได้จอย อ้าวโดนอย่าได้มัน <laughs> มันมันไม่มันบ่ง่ายคือที่คิดว่านะ <laughs> ระวังระวังโง่ <laughs> จะจะ เอาอัน ไก่นั่งโง่เลยเดี๋ยวมันโยนใส่พอแล้วได้ฮะ โอ้เนาะปลาลุงไอ้ยนั่น ไปแล้วไปแล้วฝุ่นฝุ่นฝุ่นวาดโอ้ยเฮ้ยเฮินเฮินเฮินนางวาดนางวาด อยู่กรงเสือบัดนี้ฝุ่น วาสนา โอ้ ป้าเข้าไปพูดปะไปทางนั้น สาน้ำพุ่นนะ สาน้ำ โอ้ยเปียกแถวนี้ โอ้สาน้ำสาน้ำ โอ้ นี่โมโม ตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว งามเนาะอากาศกลางคืนเนาะเนาะ ฝนตกฝนตก ไปใช้ กินน้ำเชย หนาโดนเขานะจอย <laughs> หน้าคนโดนเขานะ ฝนตกฝนตกบ่ได้เล่นซ้ำ ฝนตกพากันมาเล่นเอียดเลย งามเนาะกลางคืนเนาะ โอ้โห สวยสวยสวย เมื่อบ่วัดนะ เมื่อบ่ฝนตก แน่นเอียดมาเลยเนาะ มันเศร้าเลยแล้วว่าเฮ้ยอ๋อยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่แต่ว่าบ่บ่แห้ง พอดีฟอยฟอย กูปองยังเฮ้ย คนแน่นกันเอียดเลย จะไปทางใดเบิดแล้วบัดนี้ โอ้ ฝนกระตกแห้งเลยไม่ได้คนออกก็ออกได้บัดนี้ พ่อตัวยังบ่มา จะได้โม คักอยู่บ่ คักอยู่บ่โม หืม
ไปยังลูกไปยังไปยังไปซ้ายไปซ้ายฝน
ไปบ่เมื่อบ่เมื่อรถบ่
รถอยู่ห้อนแล้วกระโดด
มันค่ำแล้วเนาะ งามเนาะอากาศค่ำเลยจอยเนาะ คักเนาะ นี่ คนนั่นเอ็ด โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฝนตกฝนตก ไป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  ฝนตกฝนตกไปรถไปรถ โอ้โหโอ้ฝนตกเนาะ ไปไปไป ออกแล้วฝนตกเนาะ ไปย่างมั้ง ย่างไปน้ำปลาจอยพอ ไปย่าง โอ้ ก็งามอยู่ดอกฟังพี่น้องเลยแต่ ฝนตกสับ อากาศกำลังงามฝนตก วาสนาก็อยากนอนนะ ป้าน่ะเทจ้าคักแท้ <laughs> เปิดอ่ะ มึงแดงแน่โม โมมึงแดงมึงแดงแน่เปิดเปิดเปิด เปิด อันเป็นคู่น้อยนะเป็นคู่น้อยนะ เห็นนะเทจ้ากัน โอ้เนาะ มาบุเดียวกับฝนตกครับไว้เล่นครับ แม่โมมันเทใช่ละเดี๋ยวมันเทเด้อ จะแม่กะเทจากเลย โอ้ ตาลงเฮ้ย ระวังเด้อระวังเด้อมันตกอ่ะลำเทเด้อ โอ้ ระวังเด้อ ระวังรถเด้อ ระวังรถระวังรถเนาะ เออเดี๋ยวมันกระเท มันเด้ เดี๋ยวมันกระเทไปไประวังรถเด้อโมผ่านระวังรถจักรเด้อรถ มอเตอร์ไซค์นี่ ไปไปไป ไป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  ไป โอ้มันยังบ่เต็มเดียวนะ อืม อืม ไปไป ไปไปไป ไปเอากาสีออกทางนี้บัดนี้ ว้าฝนตกพ่อแม่พี่น้องเลยคนก็หลายหลาย เนาะคนมาเล่น หลายอะไร ฝนพอตกบัดนี้ ฝนก็ตก ใช้รถจอดใช่ป่ะนี่ รถจอดใช้ป่ะนี่ โอ้ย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  จอดใช้ เส้นใด ไปไป ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ อืม โอ้รถจอดอยู่โหป้าลงเลย อ่าคำเลยเด้อบัดนี้เนาะ คำแล้วคำแล้ว
มาพี่จะได้หง
ฮะ ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
อันนี้ไปก่อนแม่เปิดประตูก่อน
หลานก็อยากนอนบ่ลูกบ่ เฮ้อ บ่อยากนอนบ่ลูก
อันนึงได้แม่
เฮ้อติ ป้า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 เราอ่ะรอป้าป้าเราอยู่
ต้อง ต้องมีผ้ามานั่งนะว่ะเนาะ
อยู่
ผ้าพาดิน
พาเล่นน้ำ
เมื่อยอะ
ป้าป้าไปบึ้นบึ้นบ่ลูก
ตะกี้โตแบบว่าเฮาวินหัว
เวียนหัวกัน เห็นว่าอันที่ตัวอันอันให้กัน อันกันนั่งตอนแรกนั่นเวียนหัวบ่ไหวบ่ไหวโมจังอย่างนั้น มาลูกมาพี่ก่อนให้แม่ให้แม่จอยเฮ็ดแม่มให้ก่อนลูกมาพี่ไว้
ขี่ว่าเลยมากินก่อนเด้อหาแม่มก่อนเด้อ
อืม นะมากินนั่นข้าวเกรียบรวยเพื่อนน้ำเอ้ยเอ้ยโมนี่
หาแม่ม
นี่เอ้ยโมกินข้าวเกรียบรวยเพื่อนอยู่นี่ไว้ มากินไว้
ผูกำลังลังเข่าก็มีดิ
อืมฝนมันตกแต่ว่ากลางคืนมันงามเนาะไฟอะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กำลังใส่
โอ้ยหลานข่อยก็บอก
เออ
ป้าป้าแล้วอ่ะ น้องเบลน้องเบลยันอยู่ในพุ่น ยันยังไม่ได้ออกดอก มามู โอ้ยฮ้อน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 
ทำไงเนี่ย
ฮะ บืด อืม
อ่ะไปนอนกินไหมนอนกินน้ำอาไปเอาไปนอนกินไปนอนกินกัน
มาลูกมามานอนผีมานอนตักหาก็ได้ปะ มามามาเบียกนอน
มาแม่ใส่นอนนะ
มืดแทะดี หามานอนกินผีไว้สะดวกนี่นี่มาอิงนี่ก็ได้ไว้ถ้าบ่นอนไว้
เอาขาก็ขึ้นแล้ว
เออเอาขาใกล้ขึ้นนี่ ไปดูไว้ วัดนะ อืมโอเคโอเคโอเค
มานอนนะแม่มั้ย
ไปนอนไม่จอยรถจ้ะ ยังแบตมันเข่าอยู่บ่
เขาไว้อยู่ไร
เออ หลานก็ได้
มันถิดว่าบ่มันถิดมันสิจมได้อ่านแต่บ่ตอบคือ
อืม
แม่มีเฮียอยากนั่นแหละ
มือตอบบ่ได้แล้ว
มันตอบเจ้าอยู่บ่
มันมันส่งข้อความอัดเสียงมาแต่มันฟังบ่ได้นี่เขาเบิด
บ่ อืม
บ่มึงบังเหียลงไปเยอะ
อืมพอดีมันแหละ
อืม
อืม
แดง
ช้ำสีแจ้งดิ
อันนั้นมันนั่น ถักบ่ลูก
คักคักคักกว่าอยู่บ่อนั่นบ่โม
ดินอยู่ที่นี่
อืม
คักกว่าอยู่บ่อนั่นบ่
อืมบักทิดบ่มาคือบ่ฟาดแล้ว
มันถือว่าพลาดบ่
อืม
คักกว่าที่ของของเล่นมันหลายเนาะ
อืม
มันเลือกเล่นบ่แม่นว่าเล่นแต่น้ำเด้
มันมีหลายอย่างให้
มันเลือกเล่นได้ผู้ใหญ่กัน
เออหันเด่นแต่น้ำ
บ่บักทีนะมันสิมักตัวนั้นมันสิไปต่อคิวตัวอันตัวขี่นะ
ตัวขี้กับตัวอันที่อัน อันยังปีนปีนปีนคือปีนเขาอะเนาะ
อืม
ไอทิศนั้นสิมากไปสิ กับ
อีกอย่างหนึ่งมันก็สิชวนบักเมืองมา
อืม
มากะ
มาบ่ได้ดอก
ทำให้น้องค่ะบอพ่อแม่ค่ะบอมาแม่พามา
พ่อแม่เขาบ่มาบ่กล้าเอาได้
แล้วอยู่แนวกินสิละมันยาก
ไผก็ยาได้
จักเรียนไป
บ่มันมันไอทิศยังมากแล้วนี่ พี่เรน เพิ่นกินน้ำโคกกระป๋องเดียวกระป๋องหนึ่งเศร้าห้าพันเพิ่นได้อาเพิ่น เงินเฮาเบิดเลย
มันซื้อมา
<laughs> หาแล้ว เงินพ่อฝากมาให้บ่จักเอามาใช้เวลาโตสิไปจังซี่ละฮะไปเที่ยวไปเล่นนะ
ให้ช่างบัวซื้อดิ
เออ ให้ป้าบัวถือเจ้าเจ้าก็บ่บอกว่าเออเงินข่อยอยู่น้ำป้าบัวอยู่น้ำอาบัวเด้อเออไปเอาเงินก่อนจังมาก็ว่าเลย อันนี้สิไปสิไปครับ เงินผัดฝากไว้ เจ้าสิกินยังบัดนี้สุดท้ายก็ไปกิน ขนมอาอยู่เก่า อาบ่ได้มีเงินซื้อกินได้
อาซื้ออากับบ่มีเงินสิแล้วคือตัวเห็นแน่อา
อาบ่ได้มีเงินนะเฮ้ย
อาเลี้ยงน้องสิแหละไรรอบเล็กหน่อยอะ
นี่แล้วของอากับมาแก้วนี่ละเฮ้ย <laughs> เธอก็กินเลย
คนหลายเนี่ยมันสม
เอาอามักบ่ <laughs> ใครแน่นี่มันถุงหนึ่งสิบพันเนาะ
บ่มีเงินได้แต่พามาลิ้นอะไรกันเนาะ
สิบพัน อืม